ตอนนี้เวลา 18:02 น.นี่ เราอยู่กันที่ ตลาดนัดจตุจักร ก็วันนี้พามาอัปเดตบรรยากาศจตุจักรกลางคืนนะทุกคน ตอนนี้ก็ 18 นาฬิกาถือว่ากลางคืนแล้ว เริ่มรอบกลางคืนแล้ว
<laughs> นั่นแหละ
เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ไป
ไปค่ะ มาทางนี้เนาะ มาทางนี้ รอบกลางคืนเขาก็มีศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ เข้าทางนู้นบ้างดีกว่า เข้าทางนู้นแล้วเดี๋ยวเอาทางนี้ คนเยอะมากเลยรอบนี้ ฝั่งนี้มีของกิน
ตอนนี้มันก็ใกล้มืดแล้วนะ แต่5 นาทีก็มืด
เขาก็ต่อเนื่องมาจากรอบกลางวันเลยเนาะ น่ารัก ตรงนี้ของกินตรงนี้ก็เยอะ ดูดิ เนืองแน่นมากเห็นไหม
อืม
เป็นไงเป็นไง
ไง
น่ากินปะ
ไม่อ้วนแล้วลูกค้าหน่อย ทานอาหารนั่งก่อนได้นะเดี๋ยวมีข้าวมีจ่าสามที่ไหมทานข้าวไหมคะดูเมนูก่อนได้จ้า ตามสั่งมีนะจ้า
โอ้โห เออ สนุกสนานมาก เออ เออ เออ
เคบับเคบับเดี๋ยวเคบับ
หมึกย่าง อืม
อีนี่อะไร
ดูคนดิ
อีนี่คน
<laughs>
เยอะเกินไป
สุดมาก
ทะลุนี่
อืม
ทุกคนเริ่มสายพี่ เจมี่มาเร็วเริ่มสายแล้ว
ดูไปเรื่อยๆนะ เออ
วันนี้เราจะพามาดูคน
เออ
ไม่ได้พามาดูของ
ส่วนใหญ่ตอนนี้จะที่เห็นเป็นคนจีนเนาะ อะไรเอ่ย เพลง
โอ้ยเสียงดีดี
เพลงเขาเล่นเพลง
โอ้ต่างชาติเต็ม
โอ้ม สุดมาก
ไม่มีใครกลัวโควิดกันเลย
เออ
ไม่ใส่แมสกันเลย
เออก็แต่พีเอ็ม
เออ PM เยอะมาก
พูดแล้วก็เข้าคอเลยเนี่ย
ฝุ่นเหรอ
เออ <laughs> ไม่มีมุกอะไรใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มี เชิดเชิด อืม เนาะ สวยลายมังกรนะ
ผู้ชาย
ตรงนู้นเสื้อผ้าสวย อืม อืม สวยจัง น่ากิน
ก็จับดูมันก็ยับไม่ใช่ปาก
อ่าแต่น่ากิน พูดไปเรื่อย <laughs> พวกของแต่งบ้าน จัดสวน
เอาไว้
อืม เยอะจริงๆคน ตรงนี้ก็เป็นมิกจตุจักร ทำไมเงียบจัง
ก็เยอะอยู่ไม่เห็นเงียบ
<laughs> หมายถึงเสียงพูดเนี่ยหายไปไหน
อ้าว
<laughs>
ไม่ดีหรือเปล่า
ใช่ไมค์มันเสียไปพักหนึ่ง
เออ เออ ไม่รู้แหละกูเงียบกูก็โทษไม่ไปก่อน
<laughs>
<laughs> เดินดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยเพลินไง
เออเพลินลืมเลย
ลืมพูดเลยเนี่ย นี่เดินนิดนึงกูจะเป็นใบ้แล้วนะ
<laughs> อืม
เวลานี้สวย
นี่ฝั่งนี้มีนี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องจักสานป่ะ เออ
อ่า
เฮ้ย มีพัดลมจิ๋ว โอ้ยสีแดงสวยมากเลย สลิมตรุษจีนนะ ไม้หอม 25เอ้ย flower flower <laughs> เสื้อเชิ้ต ข้างในก็ยังมีอยู่ กระเป๋าถุงผ้า โอ้โห ตลาดนัดจตุจักรยินดีต้อนรับ ไอ้ ทางนี้มันสั้นเนอะถึงแล้วแต่ทางขากลับฝั่งนู้นอ่ะจะอ้อมมันจะโค้งมันก็จะยาวกว่าฝั่งนี้150
อย่างเงี้ย แล้วเคยช้างแบบนี้ก็มีอ่ะ
เออเขาก็ทำประยุกต์ไปเรื่อยๆใช่
สวย
เฮ้ยซื้อหน่อย100 เดียว
สายตาเราแบบ
เอาน้ำไหม มี อ๋อ อืม อีร้านนี้ก็เนอะ
ร้านนี้คนเยอะตลอด
คึกคืนทุกวัน
มีแต่
เออ นั่งกันเต็มไม่หมด
น่าจะบอกต่อๆกันมานั่น
เฮ้ยดีเจ เหมือนใครจะขึ้นไปเปิดก็ได้นะเพราะมาแต่ละครั้งก็ไม่ซ้ำ ไป ไม่รู้จะเดินฝั่งไหนเลยมันก็เยอะไปหมดเลยสองฝั่ง
ไอ้หมวกร้านนี้ ที่ลุงเคยซื้อ
ซื้อปะล่ะ ไม่เฉาก๊วย
คนเยอะ
เออ นี่ไงเปลี่ยนเป็นแบบนี้ไง หมวกแบบเนี้ยน่ารัก
กูจะหาหมวกแบบที่บีบแล้วมันหูมันกระดกขึ้น
เอาไปสำเพ็ง เนี่ยใกล้มืดแหละ ร้านยีนส์ เรามีความรู้สึกว่าฝั่งนี้เสื้อผ้าสวย เยอะจริงๆ อืม ขอกินน้ำก่อนนะ
เออ นั่งกินเป็นระเบียบ
เออน้ำมะพร้าวน้ำส้ม เอ้ย นี่ไงเสื้อมังกร
ไม่
เนาะ เออ ชุดนอน100 บาท ข้างในก็ยังมีคนอยู่ ยังไม่ปิดกัน น่าจะเปิดกันดึกหมด เข้าไหม มันเป็นโซนมือสองใช่ไหม
ไม่มีอะไรหรอก หรือมี
มีคนอยู่
พอเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ นี่ อยู่ร้านหนึ่งจำได้ ใช่หรือเปล่า เข้าไปดูไหม
อุ้ยตรงนี้คนเต็มเลยอ่ะดูดิ ป้าบอกไป ตกใจนึกว่าคนเมื่อกี้มา
ตอนนี้หลอนไปหมดแล้ว
<laughs> เมื่อกี้หน้าไม่ได้นะหน้ามันแบบเราถ่ายรูปอะ
ดีนะใส่แว่น
<laughs> นี่ร้านนี้ หนัง ไอ้ เท่จัง แจ็คเก็ต เสื้อผ้าผู้หญิงก็เยอะนะถูกเลย150ไม่แพง
อะไรอ่ะ
เขากินมะม่วงกันเต็มเลย เห็นปะข้าวเหนียวมะม่วง ใส่กระทง <laughs> ฝรั่งก็ชอบ ที่เล่นไงอะไรนะใครนะ ไอเด็กคนนั้นชื่ออะไรนะ
เด็กคนไหนล่ะ
ที่มันเอาไปร้องเพลงบนเวทีแล้วไปกินข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ
ไอ้มิลลิ
จำชื่อไม่ได้ละเออมิลลิ <laughs> ลืมชื่อน้อง
มิลลิ
นั่นแหละเอาไปกินที่เมืองนอก ฝรั่งก็กินกันใหญ่เลยคนนี้
ไปแรปข้าวเหนียวมะม่วงอยู่บนเวที
ใช่ เออ มีมัสตาร์ดด้วยนะมีต่างชาติที่ไหนมีมัสตาร์ดที่นั่น <laughs> อืม เออ หมึก ที่นี่ก็มีหมึกแล้วนะเมื่อก่อนไม่มีตอนนี้มาแล้ว เพลินๆเดินไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นดีกว่า หุ้ยรถใครวะ ใครเอารถเรามาจอดตรงนี้ ใครให้อนุญาตให้เอารถฉันมาจอดตรงนี้
มัดแต่ง
ไอ้ เริ่มแล้ว
เริ่มเลยเริ่มมืด
<laughs> เริ่มเมื่อย <laughs> รอบหนึ่งก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ยได้เรื่องอยู่ นี่เราไม่ได้เข้าตามซอกซอยนะเรารอบนอก สุดมาก ได้กลิ่นนี้อีกแล้ว
ใช่เหรอ มาอีกแล้ว
ห้องน้ำ มืดแล้ว
เริ่ม
ห้องน้ำ มีแต่คนตอนนี้
ไม่ต้องมาพูดเยอะหรอก
ไปกันต่อ เมื่อกี้เราเกือบถ่ายท้องฟ้ามา <laughs>
เมื่อกี้คุยอะไรบอกให้ผู้ชมฟังด้วย
คุยเรื่องของกิน
FC
เฮ้ยนี่ร้านนี้เสื้อสวยเดรสกระโปรง
มีอะไรบ้างนะ
เรื่องของกิน
ของกิน
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรละ
ไปต่อดีกว่า มืดแล้วเห็นไหม
เราเดินจนมืดจนได้ ได้ตั้งใจแล้ว
ฝั่งนู้นเราว่าเสื้อผ้าสวยนะ ฝั่งนี้ก็ดี พอๆกันเลยเนาะ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> เราจะโดนปาดหน้าบ่อยมากตรงนี้ ถ้าเป็นบนถนนก็จะต้องหัวร้อนแล้วล่ะโดนปาดหน้า สวยมาก300นะ ไม่ค่อยได้บอกราคาเลยเดินไหลตามคน
ไม่เหลือแล้ว
เสื้อผ้าผู้หญิงฝั่งนู้นเยอะ เนอะ โอ้โห สีสัน มันเลิศมาก โอ้โห
รวย
ซื้อเชิ้ต มันก็เป็นลูกเล่นของมัน เป็นเหมือนขาดไง เขาทำเป็นลายเหมือนขาด
อันนี้คนใหม่นี่เราแกก็ยังขายให้คนเก่า
เหมือนจะขาดแต่ไม่ขาด นี่ก็เป็นพวก สายมูบ้างของที่ระทึก
ละ
<laughs>
ลึก
ไอ้
กูจะทะลึกเข้าไปตรงนี้
แม่ กว่าจะแก้ได้ <laughs> เออว่ะพวกเดทอะไรมันเยอะนะเดี๋ยวนี้ น่ะสวยๆอย่างนั้นเลย
เออ
ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้า
ไม่เห็นฝรั่งใส่เดรสเลย
ก็ใส่อย่างเงี้ยเห็นป่ะ น่ะ
เออเออเออ
มันสบายดีเย็น
เนี่ย พูดถึงก็เจอเลย
เออพูดแล้วก็เดินมาให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะ นี่ไงเห็นป่ะน่ะ น่ะเดทไหมยาวเชียว ไปตัดทางนี้อีกนิดนึง พอดีถ่ายจบแล้วก็มืดพอดีอ่ะเมื่อกี้จะบอกยังบอกไม่เสร็จอันนี้เป็น MRT กำแพงเพชร
นี่
นะ
ฮะ ก็หยุดให้เขาดูสิ
ใช่สถานีรถไฟฟ้า MRT ก็ลงตรงนี้ก็เดินเข้ามาในสวนจตุจักรได้เลยไม่ใช่สวนจตุจักรตลาดนัดจตุจักร
ใช่ เออ
สวนจตุจักรเป็นอีกสถานีหนึ่งอันนี้กำแพงเพชร
สถานีอะไรนะ อ่า
ถ้าเป็นสวนจตุจักรก็จะเป็นด้านโน้นสถานีจตุจักร
อ๋ออยู่ข้างนอกอะนะ
ที่เป็นสวนสาธารณะ
อ่า
ต้องแยกดีๆนะสถานีกำแพงเพชร
เดินมาลงขึ้นมาปุ๊บก็เจอนี่เลย
ใช่เข้ามาในตลาดนัดเลย
เข้ากลางตลาด พอดี
พูดแล้วก็งงตัวเอง
งงไหม
จบไปงงซะ
เออ
เยอะมากเลย5 บาทอะไร5 บาทได้ยินไหม
อะไรครับแบบ
อะไร5 บาทวะ
ลูกชิ้น
<laughs> นึกว่าเสื้อผ้า อันนี้100 150เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เออ เนี่ยเดี๋ยวมึงก็บอกว่าที่หลังเดี๋ยวเราจะแปะข้อมูลใน
ไป search ใน Google ใช่ไหมไม่ได้แปะในช่องเรานะข้อมูลต่างๆรายละเอียดไปจะแปะไว้ใน Google ใครอยากรู้เปิดปิดกี่โมงอะไรไปใน Google จ้า
เราจะแปะข้อมูลไว้ใน Google นะ
ดีเนอะ
<laughs> สาระเราไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
การเดินทางนั่งรถเมล์สายอะไรมายังไงก็ search หาเลยเดี๋ยวจะแปะไว้ใน Google เลิศความคิดที่ดีมาก
ดีไหม เราแปะไว้เรียบร้อยแล้ว
ทุกคลิปต่อไปนี้เราลงอะไรเราก็จะแปะไว้ใน Google อันนี้ไม่ขี้เกียจแล้ว บ้าบอ ก็ประมาณนี้เนอะครบรอบแล้วที่เราเดินกันมาเนี่ยข้างหน้าคือจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มเมื่อกี้
คนดูได้เลยไหม
เป็นทางเข้า ก็ได้ความสวยงามของเสื้อผ้าแล้วก็บรรยากาศดีๆ
คิดว่าได้ความบ้าๆบอๆของเรา
อะไรก็เป็นส่วนของแถมความติงตองไร้สาระไม่ได้เปื่อย
อ๋อ เออ
ก็ประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
เสียงเป็นเชี่ยเลย
<laughs> กดกระดิ่งให้ด้วย ลากันแถวนี้เลยแล้วกันขอบคุณทุกคนสวัสดี
อ๋อ
บ๊ายบายค่ะ
รู้ใช่ไหมว่ากูจะพูดว่า
เห็นใช่ไหม จะมีคนมาปาดหน้าเราอีก
ดีไม่ จิ้มตาบอด
ดีแล้วหลบทันวันนี้โดนปาดหน้าเป็นร้อยครั้งเลยหลบแทบไม่ทัน นี่เลยเข้ามาทางนี้ด้านหน้าที่เราเข้ามา
ตอนนี้ป้ายมันก็เป็นตึกแดง เราเคยมาแล้ว
ตึกแดงวินเทจจตุจักร ใครอยากดูคอมเมนต์บอกกันมาได้เลย ใช่ตึกแดง
มันกระโดดแล้วมันก็ร้องหาแม่มันดูคนขำเลยบอกอีทองอีหางก็กูไม่ได้ไง